ทุกคนวันนี้เรามาลุยครัวเพื่อนค่ะ ไม่ดูซิวันนี้เราจะทำอะไร อืม ทำอะไรนะ ข้าวปุ้นจ้า อันนี้ไตปลา
เดี๋ยวนะคนอันนั้นก่อนมันดูไม่ค่อย
อืม
มันดูไม่ค่อย
อืม อุ้ยใส่เม็ดมะม่วงด้วยเหรอ ปลาสูตรเจนิดนะคะ อืม แยกสองหม้อน้ำปลากับปลาร้า โอเค อืม เสร็จแล้วค่ะอะไรเนี่ย อืม ตกแต่งกันสุดฤทธิ์ อืม ลุย กิน ฉันไม่มีความรักให้กันแล้วนะ แต่คือมันมีไปแล้วอ่ะ ไปแล้วอ่ะ
ถ่ายอะไรวะ
after
โอ้ถ่าย after ไม่ให้ไม่ให้เวลาผักชีโรยเลยอ่ะ
ไม่ต้องจัด
จากไง after ไง
<laughs> ของจริงเรียวๆเรียวๆขนมจี
real time น้ำมันชันน้ำมันชัน
น
ขนมจีนนั้นชัน
ขนมจีนฉัน เดี๋ยวกัน กินแล้วเมาทันทีขนมจีนนี้นะคะ <laughs> เกิดเกิดจากความ inner แรงไปหน่อยนะจ๊ะ
เกิดจากหมูยอค่ะเรื่องเรื่อง
inner แรงหน่อยดูกระจัดกระจาย
เรื่องเกิดจากหมูยอ ขนมจีนเรื่องเกิดจากริซอตโต้
อุ๊ยขนมจีนสูตรใหม่ ไม่มีใครเหมือน
ขนมจีนน้ำองุ่น
อืม
เอาเอาเอาอีกเร็วเราต้องไปอุ่นในหม้อไหมน่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟนะคะ เพื่อนลืมโทรศัพท์ เพื่อนอีกคนเอามาให้ ว้าวความเร็วแสง ไว ไวปานความเร็วแสง เอาแล้ว เอาโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์แล้ว
รับหม้อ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 
รับมอบรับมอบ thank you นะ บ๊ายบาย ไปเราอ่ะวิ่งตอนเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอแม่ด้วย แล้วก็ถึงบนรถไฟโดยสวัสดิภาพ